ชีวิตคุณเคยได้เจอจุดเปลี่ยนไหมครับถ้าถามผมว่าชีวิตผมได้เจอจุดเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็คงจะเป็นวันนั้นวันที่ผมกำลังเล่นฮีฮ่าเอ้ยไฮไฟนะครับผมเล่นเหมือนกับที่เคยเล่นอยู่ทุกวันแต่ที่เปลี่ยนไปก็คือวันนั้นผมเห็นภาพปุ๊บปากจูอู้หูเลยใครเนี่ยน่ารักโคตรโคตรคนหรือนางฟ้าวะเนี่ยสวยเกินคนวู้ ผมเยอะครับเห็นใครสวยแล้วผมเยอะอย่างนี้เสมอเยอะแต่จริงใจนะครับ
เอ๊ะ ใครขอเราเป็นเพื่อนในไฮไฟเนี่ยโอ้โหพระเอกซีรีส์เกาหลีชัดๆหน้าเกาหลีแต่ชื่อพี่แท่ง พี่แท่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่าเฮ้ยไม่รู้จักกันทำเป็นมาทัก คิดเหรอว่าเราจะคุยอ่ะไม่มีทางหรอกเราเล่นตัวจะตาย <laughs> พี่แท่งคุยหนุกจังเลยค่ะ
โอ้โหเล่นตัวมากเลยคุยมา2 คืนกูยังไม่ได้นอนเลยเนี่ย
<laughs> ไม่อยากคุยนะนี่
แค่ไม่อยากคุย2 คืนกูไม่ได้หลับตาอย่างนี้มันต้องนัดเจอตัวเป็นๆซะแล้วพรุ่งนี้เจอกันหน่อยนะครับน้องผู้ไม่อยากคุย
บ้าเหรอยังไม่เคยเห็นหน้ากันเลยคุยได้ไงเล่าที่ไหนคะ
โอ้ โหน้องเล่นตัวมากเลยเจอที่สยามนะครับอย่าลืมมานะครับพี่ชอบคนเล่นตัวแบบนี้พี่ชอบเล่นตัว <laughs> สตูดิโอฟันภูมิใจเสนอ วุ่นนักรักต้องลุ้นให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร เคล็ดลับในการนัดเจอสาวที่ยังไม่เคยเจอตัวจริงง่ายๆคือปลอมตัวครับเพราะถ้าเห็นตัวจริงปั๊บขี้เหร่ปุ๊บชิ่งแป๊บเลยไงครับผมใช้บ่อยแผนนี้วันนี้เลยปลอมตัวมาจากพระเอกซีรีส์เกาหลีเป็นคนขายเกาเหลาครับเนี่ยถึงแล้วอยู่ตรงไหนตัวเองคนไหนคนที่ชอบเล่นตัวอยู่ไหน
จะคนไหนเล่าก็เก๋ใส่เสื้อสีชมพูนั่งคุยโทรศัพท์อยู่ไงดูไม่ออกหรือไง
สีชมพูคุยโทรศัพท์3 ตัวเลยโอ้โหมันปลาหมึกย่างเต็มแผงเลยคนไหนเนี่ย
ไหน
เอางี้ดีกว่าทำอะไรให้ดูอยากได้ไหมจะได้รู้เป็นคนไหนขอเป็นจุดเด่นหน่อยนะขอเด่นๆหน่อยเอาเลยเด่นๆหน่อย
ให้ทำแบบนี้จริงเหรออายเขาตายเลยดูนี่สิน่าเกลียดจริงๆท่าลิงฉันทำไม่เป็นอะทำไม่เป็นได้แค่นี้จริงๆนะจึ๊ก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 ขกจึ๊กขกทำไม่เป็น
ทำ ไม่ต้องอายทำเลย โอ้โห โอ้ ช่างกล้า ช่างกล้าบ้างี้กูชอบจริงแกล้งต่อดีกว่ายังไม่ชัดเลยขออีกท่าได้เปล่าล่ะเอาท่านี้เลยนั่น
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จริงๆอึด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 
โอ้ทำไม่ได้โอ้โกยนมใหญ่แล้ว โอ้ยแน่นอกใหญ่แล้วทำไม่ได้แต่โกยเช็ดเลยอ้าวหายไปไหนแล้วโกยอยู่แป๊บเดียวหายแวบเลยอยู่ไหนอะ
เฮ้ยอายเขา อยู่นี่
อยู่ไหน เหมือนพลังงานบางอย่างมาทาบทับ
มึงสนุกมากใช่ไหม
เจนยานทิพย์ก็ช่วยกูไม่ทันแล้วไม่ตั้งใจแกล้งแค่อยากดูท่าโกยนม โอ้ยอะไรกันเนี่ยแกล้งนิดแกล้งหน่อยไม่น่าทำเขาขนาดนี้เลยนะ
ไม่ฆ่าก็บุญละ หรือจะเอาอีก
โอ้ยดูกับแม่กูอีกให้เต้นแค่2ท่าแต่ตบหน้าซะพลุนเลย4 นิ้วทาบทับเต็มหน้าหมดแล้ว
ไม่รู้ล่ะจะให้หายโกรธมื้อนี้จ่ายให้หมดด้วย
โอ้โหแกล้งโกรธนำหน้าแต่หาเรื่องกินฟรี นี่ สั่งมากินเผื่อพรุ่งนี้เลยเหรอน้องเต็มโต๊ะขนาดนี้ยัดหมดเหรอ
อยากให้เต้นเป็นลิงดีนักนี่
โอ้โอ้โอ้ หนอมหนอมโอ้ยกินจนหมดเลยลืมถามเนี่ยขอถามสักคำเถอะไข่เจียวเนี่ยใส่กุ้งด้วยเหรอ
แพ้กุ้งเหรอ
เออ แพ้
ก็ปกตินะไม่เห็นมีผื่นขึ้นเลยนี่
ก็ผื่นนะไม่ขึ้นหรอกแต่ดูในปากกูเจอบานเป็นครุฑเลยเห็นไหมเนี่ยเลือดมากเลยปากก็เจอหน้าก็เป็นตะแกรงเชียวปากยื่นนี่จะไปไหนต่อได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวขอเวลาแป๊บขอไปเยี่ยวนิดนึงนะพอเยี่ยวปุ๊บปากคงจะหายเจอรอแป๊บเดียวไปเยี่ยวก่อนเยี่ยวแก้ปากเจอ
แค่ปากเจอยังเยี่ยวแตก ถ้าเช็คบิลเมื่อไหร่ขี้แตกเต็มกางเกงร้านนี้แพงโคตรเลย <laughs> สะใจ
2 ชั่วโมงผ่านไป
นี่ทำไมยังไม่ออกมาจากห้องน้ำอีก
กลับถึงบ้านแล้ว
ฮะกลับบ้านไปแล้วเหรอ
ใช่ก็ป้าเรารีบกลับบอกที่บ้านยุงเยอะให้รีบกลับมาฉีดยากันยุงนะโทษทีมือนี้ช่วยจ่ายไปก่อนแล้วกันนะไม่กี่ตังเอง
ไม่กี่ตังเองแต่กูไม่พกตัง กูจึงต้องมานั่งล้างจาน <laughs> เดทแรกโคตรประทับใจเลย
ยังประทับใจไม่พอเอาไปอีกกองหนึ่งจะได้ประทับใจไม่ลืม
เฮ้ยพรุ่งนี้กูจะไปซื้อปืน
จากที่เธอต้องล้างจานในวันนั้นเหมือนเป็นการเริ่มต้นที่แสนประทับใจของเราเพราะหลังจากวันนั้นเราก็คุยกันทุกวันเลยล่ะครับ <laughs> เฮ้ยทำไมคุยโทรศัพท์ไปรู้สึกเมามันในอารมณ์เหลือเกินเมามันโอ้ยเต็มมือด้วยหยำหยำไปเพลินเหลือเกิน เราคุยกันทุกวันจนในที่สุดเราสองคนก็พัฒนาจนมาเป็นแฟนกันในที่สุดครับ แล้วพอได้เธอเป็นแฟนผมก็หยุดเมามันกับหุ่นครับ วันนี้พามากินร้านเนี้ยเพราะชอบเจ้าของร้านนะอารมณ์ดีจนหน้าเตะเลยอะ
<laughs> คุณลูกค้าวันนี้สั่งอะไรดีครับอารมณ์ดีมาก
ขอสั่งสัก3 อย่างนะครับเอากะเพราหมูสับกะเพราหมูสับแล้วก็กะเพราหมูสับอะครับ
โอ้โห อารมณ์เสียฉับพลันเดี๋ยวกูสับตีนให้แหลกซะหรอก
ได้หรือยังครับ
มึงไม่สั่งเว้ย
อ๋อแล้วครับพี่อารมณ์ดี
วันนี้เกิดอารมณ์อยากเตะลูกค้า
กวนตีนจังเลยนะ
กวนตีนแล้วกินข้าวได้นะแล้วเฮียเขาไม่โกรธหรอก
กูจะฆ่ามึงด้วย
ย้อย
กวนตีนเป็นสายเลือดเลยใช่ปะ
โอ้โหว้าวขาวสวยหมวยอวบว้าวสับขาหลอกกูด้วย อู้สับขาไม่พออู้ส่งสายตาอย่างนี้สถานหัวใจเหลือเกินโอ้อารมณ์หื่นฉับพลันอารมณ์หื่นฉีดพล่านหื่นโอ้โอ้ หื่นเยอะ
ต่อหน้าต่อตา
โอ้หื่นแบบลืมตัวไม่โกรธใช่ไหม
ไม่โกรธ
นึกแล้วเป็นคนใจดี
ไม่ว่าด้วย
ใช่ไม่ว่าเลยอ้าวไม่ว่ากูสักคำ
เย้ วิวขอโทษนะไม่เป็นไรมากใช่ไหมเผลอไปนิดเดียวเองไม่ว่าอะไรนะ
ไม่ว่ากูสักคำแต่ต่อยกูเลยพี่ไม่ถือแล้วจ้าคิดซะว่าเป็นการต่อยเตือนสติ นี่แหละครับแฟนผมโกรธง่ายหายเร็วพอได้ต่อยทีเดียวก็หายโกรธแล้ว
แง้มดอกดอกแมวดอกไม้นะเอาดอกไผ่ดอกดอก โอ้นึกอยู่แล้วว่า92เด้ง
โอ้โห
เอาล่ะดวงชะตาเจ้าออกมาแล้ว
โอ้
ดวงแบบนี้ต้องได้แต่งงานแน่นอนปีนี้ดวงนั้นถึงจะดีอนาคตสดใส
สำนักหมอดูไหนวะดูดวงแบบป๊อกเด้ง
<laughs> หรือจะดูแบบก้าวเกก็ได้นะเว้ยแต่ยังไงต้องแต่งปีนี้นะ
วันนี้นัดแต่เช้าเลยนะ มีอะไรหรือเปล่าอะ
มีสิคิดอยู่ทั้งคืนเลยนะ เก๋
หืม
คือว่าเอาแบบตรงๆเข้าเป้าเลย แต่งงานกันนะ <laughs> หน้าตาเก๋จ๋อยมากเลย ไงงั้นนะ
คือเก๋ยังไม่พร้อมเนอะ
แวว เจอคำตอบนี้เหมือนสั่งน้ำแห้วมากินสัก3 แก้ว ชีวิตเน่าเศร้าแบบแห้วๆเลย
ยอมรับนะคะ ว่าคำตอบที่ให้ไป มันก็ทำให้เก๋เนี่ย รู้สึกผิดอยู่เหมือนกันแต่ทำยังไงได้ล่ะคะก็รู้สึกว่าตัวเองยังไม่พร้อมนี่
แต่ผมพร้อมแล้วตั้งแต่เลิกยุ่งกับหุ่นตัวนั้นใจผมมันพร้อมเต็มที่แล้วเอาอีกที อีกทีก็ได้เป็นไงเป็นกัน มันคือวันดีเดย์ ร้านเดิม มุมเดิม ที่นั่งเดิม และเธอคนเดิม ยิ้มมากกว่าเดิม ส่วนเรายังจ๋อยคงเดิม คงไม่ว่าแล้วนะเก๋ที่นัดตรงที่เดิมอีกแล้ว แต่เกียรติเนอะอยากให้รู้ว่า เกียรติเนอะคิดมาทั้งคืนเลยยังไงก็อยากยืนยันแล้วก็อยากจะบอกเก๋เหมือนเดิมนะว่า เราแต่งงานกันเถอะ
แต่เก๋ยังไม่พร้อมเนอะ ยังไม่ได้ปรึกษาผู้ใหญ่เลย
งั้นดูคลิปเนี่ย เมื่อดูคลิปแล้วเก๋จะต้องอึ้ง ดูแล้วฟัง
เก๋เหรอนี่ม้าเองนะลูก
โอ้
มาว่าเกียรติเขาดูเป็นคนดีนะ คบกันมานานแล้วด้วยที่ผ่านมาก็อยู่ในสายตาของผู้ใหญ่มาตลอด นี่ม้าก็เห็นว่ามันถึงเวลาสมควรแล้วนะเก๋สรุปเลยนะลูกเขยคนนี้ม้าโอเคยกให้เลย
ดูคลิปแล้วเป็นไง อัดม้ามาไปอัดม้า
ยังแต่งไม่ได้หรอก
เขา แห้วอีกแก้วหนึ่งแล้วอุตส่าห์ไปอัดคลิปม้ามาให้ยังแห้วซ้ำซากอีกโธ่ชีวิต
จนกว่าจะไปขอให้ถูกต้องตามประเพณีก่อนนะ
เอ้านั่นดูร่วนเลยแกล้งเขาคิดว่าจะปฏิเสธอีกอุ้ยได้เมียแล้วเว้ย เพราะคลิปของม้า ม้าช่วยเรา ผมเคยคิดว่าการที่ได้รักใครสักคนหนึ่งก็เป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดแล้วแต่วันนี้ผมกลับได้พบว่าเมื่อเราได้รักใครคนนั้นและจะได้อยู่เคียงข้างเธอไปตลอดชีวิตเนี่ย มันกลายเป็นสิ่งที่พิเศษที่สุดที่จะหาคำบรรยายไม่ได้เลยล่ะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่มีมาให้เราในวันนี้นะครับและต่อจากนี้ คือสิ่งที่เราสองคนตั้งใจที่จะฝากให้ทุกๆท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะเราสองคนก็ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมงานของเราค่ะ แล้วก็สำหรับวิดีโอ present ตัวนี้เราก็
ตั้งใจทำกันมากครับเป็นการถ่ายทำครั้งแรกครับไม่เป็นนางเอกนายแบบจำเป็น
ค่ะ ใช่ถูก
ก็หวังว่าจะสร้างความสนุกสนานให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็อยากจะทำวิดีโอตัวนี้นะคะ ที่แปลกใหม่แล้วก็อยากให้ทุกคนดูแล้วก็รู้สึกอมยิ้มนะคะ ไปกับเรื่องราวของเราทั้งคู่ค่ะ ค่ะ ก็หวังว่าทุกๆท่านนะคะ คงจะมีความสุขแล้วก็มีรอยยิ้มกับพวกเรานะคะ แล้วก็สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับงานในวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยเป็นกำลังใจให้กับคู่ของเรานะคะ ซึ่งเป็นคู่เขาเรียกว่าข้าวใหม่ปลามันเนาะค่ะ
ใช่ประมาณ
ก็อยากจะขอบคุณทุกท่านอีกหนึ่งครั้งค่ะ
ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณครับ
ที่ฉันมีแต่เธอ